ราคาทองกำลังขึ้น อยากขายทอง ตอนนี้เขามีขายทองแบบออนไลน์ด้วยนะคะ ที่ห้างทองเพชรีค่ะ ขายง่ายมาก มาดูขั้นตอนกัน ก่อนอื่นเราต้อง add LINE Official ของห้างทองเพชรีก่อนนะคะ ทักไปเลยค่ะว่าอยากขายทอง แอดมินก็จะตอบกลับมานะคะ ว่าต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับทองของเราอะไรบ้าง พอเราส่งข้อมูลกลับไปนะคะแอดมินก็จะตอบกลับมาค่ะ ว่าทองของเราขายได้ในราคาที่เท่าไหร่ค่ะ ต่อไปเราก็กดขายทองออนไลน์ค่ะ และก็กดขายทองรับทองที่บ้านค่ะ และแอดมินก็จะให้ส่งหน้าบัตรประชาชนของเรา รูปหน้าตรงของเรา และก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ส่งไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ปลอดภัยค่ะ ต่อไปแอดมินก็จะขอที่อยู่ปัจจุบันเบอร์ติดต่อของเรานะคะ และก็ภาพถ่ายทองที่เราจะขายค่ะ ตามด้วยเลขบัญชีนะคะ ที่ต้องการให้ทางร้านทองโอนเงินเข้าค่ะ และร้านทองนะคะก็จะส่งใบปะหน้ากล่องมาให้เราค่ะ เราก็แพ็คทองนะคะห่อ bubble ใส่กล่องปิดซีลให้เรียบร้อย แล้วก็เอาใบปะหน้ากล่องที่ร้านทองส่งมาให้ปะหน้ากล่องไปเลยค่ะ เสร็จขั้นตอนนี้ก็ถ่ายรูปหน้ากล่องนะคะ ส่งให้ทางร้านทอง เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนค่ะ หลังจากนี้นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับทองไปให้ที่ร้าน แค่นี้เราก็นั่งรอรับเงินสวยๆอยู่ที่บ้านสบายใจได้เลยค่ะ หายห่วง สมัยนี้มันง่ายมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนง่ายนิดเดียวกับการขายทองออนไลน์ แต่เราต้องเลือกร้านที่เราไว้ใจได้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ห้างทองเพชรี